มามาสัมภาษณ์หน่อยเอาชื่อเสียงเรียงนามอะไรอะชื่อเสียงเรียง นามอะไร
My name, my name. เออเจอเจอเจอโมฮัมหมัดริบดิน
ชื่อชื่อ ชื่อเสียง ฮะฮะ
ริบดิน
เอาใหม่นะโอ้าเป็นคนต่างประเทศเหรอ
มาเลเซีย
อ้าวอยู่อยู่อยู่มาเลเซีย
มาเลเซียมาจากมาเลเซีย
Yes, I'm Malaysia.
ไอ you speak you you speak ภาษาไทย
No.
อ่า no you speak มาเลเซีย
Yes, speak Malaysia.
อ่า I speak ไทย
Okay, okay, okay.
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค พอได้นะ
ช่วยช่วยนิดหน่อย
มา
นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
เรามาเอาวันนี้วันนี้เขาเขามั่นใจจะน็อกไหมอะ เขาเออ
Uh, did, did you did you think that you were going to get the knockout that fast?
เออ
Yeah, I don't know, I don't know. Because I doing magic, I don't know.
เขาเขาเขาจะทำให้เขายังไม่รู้เขาจะทำเองก็ก็ได้
โอ้คือยังไม่รู้ว่าจะน็อกได้หรือเปล่านะหมัดไหนโทษนะหมัด
ครับก็ก็เขาเขายังไม่รู้ก็ก็เขา
โทษนะหมัด
เขาลองดูก่อนนะครับ
หมัดไหนหมัดไหนถามเขาดูที่หมัดไหนน็อกอะซ้ายหรือขวา left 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 right left right
ขวาขวาครับ
ขวาขวาเหรอ
What did you knock him out with right hand yeah
Yes.
เหรอ
ก็
เขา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 เคยน็อกใครมาบ้างไหมเนี่ย
ชนะชนะมากกว่าครับ ครับ
หมัดเนี้ยเคยน็อกใครมาบ้างไหม
อ๋อไม่รู้
อ่า you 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 knock you knock you knock คู่
I, I don't know.
ต่อสู้
yeah yeah
Yeah, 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 yeah,
yeah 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 right hand
yeah
yeah, right hand.
one two three four five six
Oh, two, two, song.
สองสองครับ
Yeah,
two two
หนึ่งหนึ่งสองครับ
one, two, one, song.
โอ้ very good very
หนึ่ง สองครับ
Yeah,
good
แล้วเอาถูนะ
อ่า you
yeah,
ยกที่สองครับ
เป็น you เป็นแชมป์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 มวยไทย
Have you are you, are you
yeah. Champion Malaysia.
champ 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 of Malaysia ครับ
แชมป์อ๋อแชมป์ มาเลเซีย มาเลเซียไม่มีใครสู้สู้แล้วใช่ไหม
<laughs>
ฮะถามเลย
มีมี มี Do you have opponents in Malaysia or like more opponents over here?
มีไหม อ่า อยู่
Oh, more opponent here.
ก็มีผู้ต่อสู้มากกว่าที่ที่ประเทศไทยครับ
เหลือเขาถนัดพิกัดเท่าไหร่พิกัดที่ ชก
How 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 many times you fight?
Thirty.
weight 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 weight
อ๋อน้ำหนักน้ำหนักใช่ไหม How how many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  pounds
เออ weight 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 weight
Fifty-one.
ก็ห้าสิบ เอ็ดกิโล
And now I fight. Uh, now I fight change forty-nine point eight.
ก็ ลง
Uh, one one zero.
ลง 48 yeah
Yeah.
สี่ก็ลงก็ลงสี่สิบแปดกิโลนะครับ
อ๋อสี่สิบแปด
สี่สิบแปดกิโล
สี่สิบแปดกิโลมันเท่ากับเท่าไหร่
ร้อยสิบหกปอนด์
ร้อยสิบหกวัน
สี่เก้าคูณสอง
อยู่ เขาเออเออเออเขาซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่ PK right
ร้อยสิบแปด
Yeah, yeah.
PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
PK PK
PK ครับ
เสี่ยแขกเนี่ยเสี่ยแขก
ใช่ครับ
โอ้ไม่ได้เกิดเลย
โอเคครับ
เสียแขกเสียแขก
เสี่ยแขกไม่ได้เกิดให้ให้ให้เขาขอบคุณเสี่ยแขกหน่อยเอา
ครับ
thank you thank you เสีย
ก็ say say
แขก
Thank thank you.
ขอบคุณ
เสียแค่เสียแค่
เออ
Thank you ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเสียแค่ขอบคุณทุกทุกทุกคนนะครับ
โอ้พูดไทยได้ เออ ขอบคุณทุกคนนะนะ
My friend ในค่ายอะนะ
เขาเอาอายุอยู่อยู่อยู่
อ๋อ
อายุอายุอายุเอาโอน
How old are you
twenty one.
ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ยี่สิบเอ็ดปีโอ้ยอายุน้อยด้วย
Yes.
เขาตั้งใจได้แชมป์มวยไทยไหมเนี่ย เขามุ่งเป้ามวยไทยไหมแชมป์
Yeah you
อะเขาอยากได้แชมป์ไหม
you want to be a champ in Thailand
Yeah, I went to be champion.
เขาเขาอยากเป็นชิงแชมป์ที่ประเทศไทยนะครับเขาเขาอยากเขาอยากเป็นชิงแชมป์นะครับ
ชิงแชมป์เหรอพิกัดเท่าไหร่ เออชิงแชมป์เหรอชิงแชมป์พิกัดเท่าไหร่เท่าไหร่นะสี่แปด
ใช่ครับใช่ครับ
สี่สิบแปดกิโล
สี่แปดกิโลเท่าไหร่
ห้าสิบหกร้อยสิบหกร้อยร้อยสิบห้าปอนด์นะต้อง
48 kilos
เออ
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าปอนด์
fifteen fifteen kilo okay.
ฮะ
เขาเขาเอาห้าห้าห้าสิบกิโลก็โอเคนะครับ
ห้าสิบกิโลเหรอ
ห้าสิบ ร้อยสิบปอนด์ก็ร้อยสิบสอง flyweight
จะเสียเปรียบไหมเนี่ยร้อยร้อยร้อยห้าทำได้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมร้อยแปดอะร้อยสิบสองอะ
ร้อยสิบสองโอเค
เออ
โอโอเคนะ ไฟที่สองนะ flyweight flyweight ได้นะ เออ จะได้ไม่เสียเปรียบเขาโอเค เอา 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 thank you เอาบอก speak speak
ขอบคุณครับ
Thank you.
สวัสดีครับ
speak
Terima kasih.
มาเลเซียมาเลเซีย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Terima kasih.
โอเค โอเค thank you ไม่ถอด thank you.